ที่รักของฉัน ฉันดีใจมากที่ได้คุยกับคุณ ฉันยินดีที่ได้คุยกับคุณในวันนี้ โลกของคุณกำลังเปลี่ยนแปลง มันต่างกันแล้วนะ รู้ไว้ด้วย เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่มากขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับความรักและความอ่อนโยน คนสวย คุณสวยทุกคน เชื่อมั่นในตัวเอง และรู้ว่าคุณถือกุญแจของทุกสิ่ง สตาร์ซีด นี่คือคุณ วันนี้ฉันมาหาคุณ พร้อมข่าวดี โลกนี้จะอยู่ในความรุ่งเรือง ถ้าคุณให้เราช่วยคุณ เราไม่ใช่แค่มาด้วยความสงบ แต่เรามาในความรักและความเห็นอกเห็นใจ เรารักคุณมากอยู่แล้ว มากจนเราหลายคนเลือกที่จะมีชีวิตและหายใจในฐานะมนุษย์ เกิดมาบนโลกของคุณ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ว่าการเป็นมนุษย์คืออะไร รู้สึกเป็นมนุษย์ เห็นมนุษย์ ได้กลิ่นมนุษย์ ได้สัมผัสเป็นมนุษย์ ด้วยความรู้สึกนี้ เราสามารถเตรียมความพร้อมให้คุณสำหรับการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้น เราสามารถอำนวยความสะดวกในการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้น ทำเช่นนั้นในแบบที่สุภาพที่สุด และรักมากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อความเป็นมนุษย์ในแบบของคุณ ที่รัก สตาร์ซีดที่รัก จำไว้ว่า คุณเลือกที่จะใช้ชีวิตของมนุษย์ จำไว้ว่าเรารักมนุษยชาติมากแค่ไหน คุณในฐานะมนุษย์ สตาร์ซีดที่รัก ความรักและความเมตตาของคุณนั้นจำเป็น แต่ก่อนอื่น คุณเริ่มจากตัวคุณเองก่อนนะ รักตัวเอง และสิ่งนั้นจะผลักดันโลกให้เปลี่ยนแปลงไปสู่ส่วนรวม ถึงคนที่รัก คุณคือแสงสว่าง คุณคือการเปลี่ยนแปลง นี่คือเวลาของคุณที่จะก้าวเข้าสู่บทบาท ในฐานะคนทำงานเบาและผู้รักษา จงเชื่อมั่นในฐานะที่เราเชื่อใจ ให้คุณนำความเปลี่ยนแปลงที่โลกใบนี้กำลังร้องขอมา